สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้สูงอายุทั่วประเทศรายละ สามพัน บาท มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปที่ผ่านๆมาน้อยก็ได้มีการแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบแล้วนะคะว่าทางพม.จะมีการแจกเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาท ซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนมีการสอบถามเข้ามาถึงหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการขอรับสิทธิ์ว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็เลยนำข่าวสารมาจากประชาชาติธุรกิจที่เขามีการออกมาเปิดหลักเกณฑ์การขอรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุช่วยเหลือในภาวะยากลำบาก ซึ่งเขาจะมีการแจกให้ครั้งละ สามพัน บาท ไม่เกินคนละ สาม ครั้งต่อปี เท่ากับว่าในหนึ่งปีเราจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คขั้นตอนวิธีการรับเงินว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีการกล่าวว่ากรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ได้ดำเนินการให้บริการสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนด้านที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่มห่ม มีการประสบปัญหาด้านครอบครัว ถูกทารุณกรรม ถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ถูกทอดทิ้ง ตรงนี้ทางพม.จะมอบเงินให้วงเงินครั้งละ สามพัน บาท ไม่เกิน สาม ครั้งต่อคนต่อปีนะคะ นั่นก็คือมีการมอบให้ เก้าพัน บาทด้วยกัน สำหรับการแจกเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาทนี้ การให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะคะ จะมีการให้ทั้งในรูปของเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท หรืออาจจะมอบให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันก็ได้ โดยใน หนึ่ง ปีจะสามารถช่วยเหลือได้ สาม ครั้งนะคะ ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการรับเรื่องไว้ก่อน แล้วก็ค่อยรวบรวมข้อมูล ส่งให้ทางพม.ลงพื้นที่เก็บข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบว่าเราเข้าหลักเกณฑ์จริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ส่วนสำหรับวิธีการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาท เราสามารถไปติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือเราอาจจะไปขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ หรือจะไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุหรือสพสสิบเอ็ด แห่ง รวมถึงยังมีหน่วยงานในสังกัดพม.ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆเราก็สามารถไปติดต่อเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้นะคะ สำหรับการยื่นขอรับความช่วยเหลือเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาทนี้ เขาจะแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ นั่นก็คือกรณีที่ผู้สูงอายุแจ้งเรื่องเอง ก็จะมีการใช้เอกสารดังนี้ นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ แต่สำหรับกรณีที่สอง ก็คือถ้าหากว่าเราบังเอิญไปพบเห็นผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนยากลำบากถูกทารุณกรรมให้เรานำบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเป็นบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ของผู้แจ้งเรื่องนั้นมาใช้ประกอบเป็นเอกสารในการยื่น และหากไม่มีหลักฐานนะคะ ก็ให้ไปขอหนังสือรับรองที่ทางราชการออกให้ว่าผู้สูงอายุคนนี้มีถิ่นที่อยู่อยู่ในพื้นที่นั้นจริง แล้วเราก็นำไปยื่นได้ที่หน่วยงานเลยนะคะถ้าหากว่าผ่านหลักเกณฑ์แล้วจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไร นั่นก็คือถ้าหากว่าเราผ่านหลักเกณฑ์ให้บริการสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากก็จะได้รับความช่วยเหลือทั้งหมด สาม ช่องทาง หนึ่งเลยก็จะเป็นการโอนเงินผ่านระบบกรุงไทยโคอเปอเรตออนไลน์ สอง จะมีการสั่งจ่ายเป็นเช็ค และ สาม จะมีการจ่ายให้เป็นเงินสดโดยมีใบสำคัญรับเงิน ซึ่งต้องมีเจ้าหน้าที่ลงนามเป็นพยานให้ครบถ้วน พร้อมภาพถ่ายประกอบด้วยนะคะ โดยนางรัฐเกล้าก็มีการกล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลโดยพม.มีการเดินหน้าขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อให้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างครอบคลุมทุกมิติเช่น การดำเนินโครงการอบรมการพัฒนาคุณภาพแบบพุ่งเป้าสำหรับกลุ่มเปราะบางทางด้านสุขภาพ ที่อยู่อาศัยการศึกษารายได้และการเข้าถึงบริการภาครัฐนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีการร่วมมือกับหลายภาคส่วน เพื่อให้เกิดความสุขในการดำรงชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่พร้อมรับกับสังคมผู้สูงอายุได้อย่างเข้มแข็งนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบ หากใครพบเห็นนะคะ ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถไปติดต่อยื่นเรื่องได้ทันทีนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ